โอเบโตบ้าจัง
สวัสดีค่ะ CherrymamaJapan ค่ะ ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นก็มีฝนตกเกือบจะทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ยังตรงกับวันหยุดที่ป้าป๋ากับเด็กๆเขาหยุดด้วยนะคะ ก็ออกไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ก็เลยหาอะไรทำในบ้านค่ะ ก็คิดว่าจะทำเป็นชั้นสต็อกเก็บของในห้องข้างใต้บันไดนะคะ เชอรี่ก็เลยออกมาซื้ออุปกรณ์ค่ะ เตรียมไว้สำหรับทำพรุ่งนี้ เวลาไปเดินซื้อของข้างนอกแล้วเจอของถูกนะคะ ก็ชอบซื้อมาค่ะ ซื้อมาแล้วก็มาเก็บวางซ้อนๆไว้นะคะ แล้วก็หาไม่เจอค่ะ ก็คิดว่าถ้าทำชั้นน่าจะหาเจอง่ายกว่าค่ะ วันนี้เดจิเขาก็มีไปแข่งบาสแถวบ้านแม่ย่านะคะ ก่อนเที่ยงป้าป๋าเขาก็จะแวะไปรับเดจิค่ะเชอรี่ก็เลยจะทำมื้อกลางวันนะคะ
เดี๋ยวย่าเอาให้นะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ
ฝากไปให้แม่ย่ากับพ่อปู่ค่ะ แม่ย่าอยากจะทานแฮมเบอร์กนะคะ เชอรี่ก็เลยทำมื้อกลางวันไปให้ แล้วก็ทำอาหารไทยนะคะ เป็นผัดไทยไปให้ชิมนิดหน่อยค่ะ
ทำไมทำไม่ได้หรอ いいわ。
I don't mind
こっち硬いから。
อืม
どうです。見て
Stretch my back and legs.
ก็จะทำเป็นผัดไทยโคราชที่ซื้อแบบสำเร็จรูปไปให้ชิมค่ะ จริงๆแล้วพ่อปู่แม่ย่าเขาไม่ค่อย กินอาหารไทยนะคะ เพราะว่าเขากลัวว่า มันจะเผ็ดค่ะ เชอรี่ก็เลยไม่ค่อยทำอาหารไทยไปให้ทานนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ที่ทีวีญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมีอาหารไทยออกมาให้เห็นบ่อยๆค่ะ เชอรี่ก็เลยอยากจะลองทำเป็นผัดไทยไปให้ชิมค่ะ จริงๆอยากทำเป็นข้าวมันไก่นะคะ แต่ว่าแม่ย่าเขาไม่ทานไก่ค่ะ และแม่ย่าเขาก็เพิ่งจะมากินเนื้อหมูประมาณปี2ปีนี้เองค่ะ
ตรง
ก่อนหน้านี้เขาก็จะกินเป็นพวกอาหารญี่ปุ่น พวกอาหารทะเล แล้วก็พวกผักดองค่ะ เชอรี่ก็เลยไม่ได้ทำเป็นพวกอาหารไทยไปให้แม่ย่าทานเลยค่ะ
เอาไป อันนี้ของบ้าจัง
ระหว่างที่เราทำมื้อเที่ยงนะคะ ป้าป๋าเขาก็มาทำชั้นในห้องสต็อกเก็บของให้ค่ะ แต่วันนี้คงทำไม่เสร็จค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์ไม่พอนะคะ เดี๋ยวก็คงต้องออกไปซื้อเพิ่มมาอีกค่ะ
โอเค ร้อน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 
ส่วนมื้อสายบ้านเราวันนี้นะคะ ก็จะทำเป็นบะหมี่ค่ะ บะหมี่น้ำซุปกุ้งค่ะ แต่ว่าไม่มีกุ้งตัวใหญ่นะคะ เชอรี่ก็เลยใช้เป็นเนื้อหมูแทนนะคะ ก็ย่างหมูแล้วก็เดี๋ยวเอาวางบนบะหมี่ค่ะ
ต้องกินไหมคะราเมง
แต่ว่ารสชาติของบะหมี่ก็จะเป็นน้ำกุ้งค่ะ
ไม่กินค่ะ ได้เดี๋ยวให้ป้าปักก็ได้อ้าวมันไข่ ไข่ก็ไม่เอาหรอคะ
ใครกูไม่จะกินกันหรอก
เดี๋ยวให้ป้าปักกินก็ได้ ผัดไข่ ว้าว เป็นตัวบ้าจัง กับจี้จัง โอ้ยยกสูงมาอีกอ่ะ หนักไหมคะ โอ้ยไหมคะ โอเคโอเค โอเค
มาละ
มาดัดนะเอาไปอ่ะโอเค เออเออเออ ไม่ไหวแล้ว ถ้าทำแบบนั้นจะเดินไม่ได้สิลูก จะไม่จะมาตัวนี้ ถึงแล้วเนี่ย พอยังโอเคไหมคะ โอ๊ย จะมาตรงนี้ค่ะ
หน่อย
แต่อันนี้นะคะ มาทำแบบนี้ แบบนี้
ระหว่างรอป้าป๋ากับไดจินะคะ ก็เลยมาปลูกสตรอเบอรี่ลงกระถางที่ป้าป๋าทำเป็นแปลงไม้ให้ค่ะ
อันนี้เหรอ
มื้อเย็นวันนี้ก็จะทำเป็นอาหารไทยค่ะ ก็เดี๋ยวจะทอดปลาที่ซื้อปลาตัวใหญ่มานะคะ ให้เด็กๆ เพราะว่าเด็กๆชอบกินปลาทอดค่ะ
มาก่อนนะคะ
ยายชอบทอดให้กินตอนที่อยู่เมืองไทยนะคะ เขาก็ชอบค่ะ ก็เดี๋ยวจะทอดให้เป็นมื้อเย็นวันนี้เลยค่ะ
แค่นี้ก่อน
ป้าป๋าก็ไปแวะซูเปอร์ข้างบ้านนะคะ เมื่อกี้ก่อนจะเข้าบ้าน เจอกุ้งตัวใหญ่ลดครึ่งราคาค่ะ ก็เลยโทรมาถามว่าจะเอาไหม เชอรี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอามาทำเป็นอาหารไทยเลยค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะทำเป็นกุ้งอบวุ้นเส้น
พอแล้วค่ะ
แล้วก็ทำต้มยำกุ้งให้ป้าป๋าด้วยค่ะ
โอเค ตรง
มามาไปปะ
ได้ค่ะกระเทียมมีขิง มีพริกไทยดำ
ทอดปลาออกมาสวยแบบนี้นะคะ ก็อยากจะกินเป็นปลาสามรสค่ะ แต่ว่าถ้าทำเป็นน้ำจิ้มราดไปเลยเด็กๆก็จะกินไม่ได้นะคะ เชอรี่ก็เลยจะทำเป็นน้ำจิ้มแยกเอาค่ะ ก็จะทำเป็นง่ายๆนะคะ น้ำจิ้มใช้เป็นน้ำจิ้มไก่ แล้วก็เติมน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ แล้วก็พริกตำค่ะ ก็จะทำแยกออกมาค่ะ
走ればいいの？パパ、止まって止まって。はい、あ、ごめんね、ごめんね、はい。
แล้วก็จะทำเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ เด็กๆเขาไม่กินวุ้นเส้นนะคะ แต่ว่าเขากินกุ้งได้เมนูนี้เชอรี่ก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะลองทำไปให้พ่อปู่กับแม่ย่าทานด้วยค่ะ คิดว่าน่าจะทานได้ค่ะ เพราะว่าเป็นกุ้งนะคะ แล้วก็รสชาติก็แบบว่ากลางๆค่ะ
ไปส่งของ ใส่ โอเค ใส่นิดหน่อย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ใส่หมด โอ้ย มากลัวทำเอบีคอขาด เดี๋ยว stop ก่อน โอเค ทีนี้รอก่อนนะคะ นิดหน่อยเต้าหู้นิ่มจริงๆเอาไว้กินสด จะทำนะคะ นี่นะ
Said that you've been hurt one too many times before. Ended up staring in the bathroom mirror, crying on your bedroom floor. Baby, you can take my word, you haven't gotta hurt no more.
นิด หน่อย แค่นี้ก็พอละ เอาใส่ให้หมดเลย
Things about to get much better.
ไม่
I wanna make this forever.
กุ้งอบวุ้นเส้นของเรา
I wanna make this forever.
กินก่อน
รอก่อน
Said that you fell out 100 times before. Going in circles on a one-way street, running till your feet get sore.
ป้า ผัดทำให้ซิ ลูก
Well, I guess you haven't heard. You ain't gotta run no more. Things about to get much better.
มื้อเย็นวันนี้ก็เป็นอาหารไทยค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็เหมือนได้ไปร้านอาหารที่เมืองไทยนะคะ เพิ่มเติมก็มีอาหารญี่ปุ่นกับแกล้มให้ป้าป๋านิดหน่อยค่ะ คลิปวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามจนจบ
อันนี้ปลานี่กลางเยอะไป
แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เอบิ
วันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
จะเลยอิโกะอันเนี้ยลูก จะเอบิไหมคะมาเอบิให้นะคะ นี่ จะลองกินอันนี้ดูไหมคะฮารุซาเมะไหมคะ
Said that you've been hurt one too many times before. Ended up staring in the bathroom mirror, crying on your bedroom floor.
อร่อย
Baby, you can take my word. You haven't gotta hurt no more. Things about to get much better.
จะโอชิวะ
I wanna make this forever. I wanna make this forever.